หน่อไม้กรอบมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แม้จะมาทำต้มกะทิหน่อไม้กับน้ำพริกค่ะ วัตถุดิบมีดังนี้ น้ำกะทิ กะปิ กุ้งแห้ง กุ้งแห้งนี่เราไปแช่น้ำก่อนนะคะ พริกไทย หอมแดง กระเทียม พริกสด แล้วก็กะปิที่เราจะเอาไว้ตำน้ำพริกนะคะ มะนาว เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะต้มหน่อไม้กับน้ำสะอาดก่อนนะคะ เพื่อลดความขื่น เราจะต้มหน่อไม้ไปประมาณ 20 นาทีนะคะ พอเราต้มไปสักพักหนึ่งจะสังเกตว่าน้ำจะมีสีเหลือง แปลว่าหน่อไม้ของเรากำลังจะได้ที่แล้วนะคะ เรามาเริ่มตำพริกไทยเลยนะคะ ตำพริกไทยให้ละเอียดเลยค่ะ แล้วก็ใส่หอมแดงลงไปค่ะ ตำให้ละเอียดเช่นกันนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ใส่กุ้งแห้งลงไปนะคะ กุ้งแห้งนี้จะแบ่งครึ่งไว้นะคะ ส่วนหนึ่งเราจะเอามาตำนะคะ อีกส่วนหนึ่งเราก็จะใส่ทั้งตัวเลยค่ะ พอทุกอย่างละเอียดแล้วเราก็ใส่กะปิลงไปนะคะ แล้วก็ตำทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เรามาเริ่มใส่หางกะทิเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยทุกอย่างที่เราตำค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บแล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะ ตามด้วยหน่อไม้ที่เราต้มเมื่อกี้เลยค่ะ เราค่อยๆกดเขาให้จมลงไปกับน้ำกะทินะคะ แล้วเราก็เคี่ยวเข้าไปจนกะทิเดือดค่ะ พอเราต้มไปสักพักหนึ่งเราก็ใส่หัวกะทิลงไปค่ะ ตามด้วยกุ้งแห้ง แล้วเราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ชิมรสชาติค่ะ แม่คิดว่ารสชาติจืดไปหน่อยแม่ก็เลยเพิ่มเกลือไปอีก1ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หน่อไม้ต้มกะทิ แล้วเรามาทำน้ำพริกต่อกันเลยนะคะ เราเอากะปิมาย่างก่อนนะคะ ย่างพลิกไปพลิกมาจนเขาหอมเลยนะคะ หอมแล้วค่ะ เราตำกระเทียมนะคะ ตำกระเทียมลงไป ตามด้วยพริกสดค่ะ ง่ายๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยกะปิที่เราย่างไว้ ใส่ลงไปค่ะ พอเราตำทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเราก็บีบน้ำมะนาวลงไปนะคะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ พอชิมรสชาติรู้สึกว่ายังไม่เปรี้ยวนะคะ เลยเพิ่มมะนาวลงไปอีกค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกของเรานะคะ เป็นเมนูง่ายๆ เมนูบ้านๆ แต่พอทำแล้วก็ทานข้าวได้เยอะเลยค่ะ เรามาชิมกันเลยนะคะ ต้มกะทิหน่อไม้นะคะ หน่อไม้จริงๆค่ะ ใส่กุ้งแห้งนะคะ แต่ถ้าใครมีกุ้งสดจะเพิ่มกุ้งสดได้นะคะ แต่นี้ต้มกะทิแบบโบราณค่ะ หน่อไม้กรอบมากเลยค่ะ สดอร่อย อร่อยค่ะ น้ำพริกก็อร่อยค่ะ ทานคู่กับหน่อไม้อร่อยมากๆเลยค่ะ น้ำพริกกะปิทานคู่กับหน่อไม้ต้มกะทิอร่อยมากๆเลยค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ อร่อยค่ะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูอร่อยๆ กดติดตามเพจ More Delish IG _moredelish TikTok More Delish Official และกดติดตามช่อง More Delish กันด้วยนะคะ